สวัสดีตอนเย็นๆครับผม พอดีผมเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อสักพักนี้ครับ ก็ ชุดนอนกระท่อมผมประกอบแบบบ้านๆเลย ไม่ต้อง พิถีพิถันมากนะครับ มันอาจจะ ไม่สวย แต่เอาแบบที่มันใช้งานได้นะครับ ก็คือตอนนี้แผงโซล่าเซลล์ผมมาถึงละ แล้วเดี๋ยวผมจะ ทำการต่อแผงนะครับ ที่จะทดลองว่าเครื่องมันทำงานได้หรือเปล่านะครับ มาดูเวลาตอนนี้นะครับ สิบห้า สามเจ็ดก็คือสามโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ไป เปิดเครื่อง ก็เกือบ เปิดไอ้ตัวนี้แหละครับ ดูหน้าตามันนะครับ หน้าตามันก็จะตลกตลกหน่อย เพราะว่าผมไม่ใช่ช่าง ผมก็ประกอบเอาเอง อ่ะตอนนี้ผมก็วางแผงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อแผงไว้ละ พอดีสายยังไม่ได้ตัดนะครับ สายความยาว สิบห้า เมตร เพราะว่าเสียดายเดี๋ยวไปตัดแล้วเกิดไปวางแผงแล้วมันไม่พอเดี๋ยวก็งานจะเข้าครับ อ่ะนี่ผมก็ต่อไว้เรียบร้อยนะครับ ต่อแบต สาย วี ซี ที นะครับ ก็คือแบตมันแค่ สามสิบ แอมป์ครับ มันไม่ได้ลูกใหญ่อะไรมาก อ่ะ อันดับแรกก็เบรกเกอร์แผง อ่า เบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นนะครับ อ่ะ ต่อไปก็เบรกเกอร์แผงครับผม ดูแบตนะครับ ตอนนี้ สิบสามจุดแปด
นี่มึงหรอกซอมบี้ อันนี้หมายถึงอันนี้ตกมือเพื่อหมายถึงเพลง
อ่ะ เดี๋ยวไปดู ไล่สายที่แผงนะครับ
ปาก
บ้านผมก็บ้านนอกหน่อย
ตัวนายสอย
พอดีเด็กเอาทรายมาเล่นกัน อ่ะ อันนี้ก็ ช่วงเวลา ใกล้สี่โมงเย็นละ แผงอมอฟัส ขนาด แปดสิบห้า วัตต์นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละ เหมือนกระจกหน้าทำเป็น ถ้ามันใช้ไม่ได้หน้าเอาไปทำไอ้โต๊ะกินข้าวนะครับเนี่ย มันสวยดี สีมันสวยแล้วมันใหญ่ด้วย ดูความสูงของมัน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน้าจอกันนะครับ ดูหน้าจอกัน หน้าจอนะตอนนี้ สามสิบสามองศา ได้ไฟอยู่ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับ เพราะว่ามันเย็นแล้ว แต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับ
ไอ้พวกมันทำอะไรนะ ทะเลาะกับไอ้ชมด้วย
อันนี้ผมตั้งเปิด เปิดไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือหลอดไฟนั่นแหละ
นักมวย
ทำไมถึงตั้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าเอาไว้เวลาที่
แม่นักมวย
แบตเตอรี่มันใกล้หมดครับ ก็คือผมตั้งไว้ที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด โวลต์ ก็คือมันเป็นระบบ สิบสอง ผมจะให้มันหมด สิบเอ็ด แต่ถ้าถนอมแบตก็ไป สิบเอ็ดจุดเจ็ด เลยไหม สิบเอ็ดจุดหก ก็ได้ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวจะไปลงกลางนาละ เพื่อเป็นการยืดอายุแบตเตอรี่นะครับ ผมตั้งไว้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ก็แล้วกัน ไฟมาตอนนี้ก็ สิบสี่จุดหนึ่ง โวลต์ครับ เพราะว่ามันเย็นละ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันใช้อะไรได้บ้าง อันนี้ดูสวิตช์บ้านๆผมนะ ผมต่อแบบไม่เหมือนชาวบ้าน เอาหัวทิ่มลง แห่ตริ้งแห่ แต่กลางคืนจะไฟอันนี้มันจะสว่างนะครับ
จะขาดไหมนะ
มันจะสว่าง อ่ะ ทำไมต้องมีสวิตช์ใช่ไหมครับ ตัวนี้ต่อจากโหลดมา เวลาที่กลางคืนไฟก็คือเราจะนอนนั่นแหละ เราก็จะปิดไฟ ปิดปุ๊บ ใช่ไหม คราวนี้กลางคืนนอนอยู่กระท่อม กระท่อมไปนา ทำยังไงครับ ก็ต้องเปิดพัดลม อ่ะ เปิดพัดลม พัดลมหมุนแล้ว ติ้วติ้วติ้วแล้วนะครับ อ่า เพื่อพัดลมหมุนนะครับ กลางคืนเวลาเรานอน เราไม่รู้หรอกว่าแบตมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็จะต่อจากสายนี้นะครับ สายเนี่ยคือต่อจากโหลด ที่ไปใช้พัดลมเป็นพัดลม ดี ซี นะครับ คือโหลดแบบน้อยๆต่ำๆอ่ะสามารถใช้ได้
กิน
เห็นไหมหมุนติ้วติ้วอยู่ นี่ผมเปิดไว้เบอร์สอง คราวนี้เมื่อแบตเตอรี่
กินขี้มูกแทบไหลเลย
แบตเตอรี่มันผมตั้งต่ำตัดไว้ที่สิบ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ถ้าแบตเตอรี่มันต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด มันจะตัดการใช้งานนะครับ มันจะทำให้แบตเตอรี่ของเราไม่เสื่อมนะครับ แล้วก็ไม่หมด ก็คุ้มในการใช้งาน แบตเตอรี่ขนาด สามสิบ แอมป์สามารถเปิดพัดลมได้ยันสว่างนะครับ เปิดได้เป็น สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงยังได้เลย แล้วถ้ายิ่งกลางวันนี่มันก็ชาร์จไปด้วยครับ ก็งบไม่เยอะครับอันนี้ทำกันเองก็คือผมทำเองนั่นแหละ สายผมก็ซื้อมา อันนี้หลอดหลอดหลอดไฟ แอล อี ดี อันนี้มันแค่กินไฟอยู่ สิบ วัตต์ ความสว่างของมัน สว่างไหมครับ ปิด ต้องต้องต้องลองลองเปิดกลางคืน ก็ชุดนอนกระท่อมผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ช่างบ้านๆไม่ใช่ช่าง แต่ก็ทำแบบบ้านๆ อันนี้ผมก็ตอนแรกว่าจะไม่ใส่หางปลาใช่ไหมครับแต่ว่าเห็นแล้วมันทุเรศทุรังผมก็เลยไปเอาหางปลามาใส่ดูข้างใน อ้าวต้องเอาขึ้นไม่ใช่เอาลง แงะขึ้นเอ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ ฝีมือมันอาจจะ ทุเรศทุรังแต่ก็เอาแบบมันใช้งานได้ก็แล้วกันนะครับ
เย็นสบายจะปวดหัวเลย
อ่า อ่าไม่ไปเล่นมาร้อนนะสิ เนี่ยครับอยู่กระท่อม ก็มีไฟฟ้าใช้ เปิดพัดลมได้ทั้งวัน แล้วก็กลางคืนกลางคืนก็แบตสามสิบแอมป์นี้ก็พอละ งบในชุดนี้นะครับประกอบเองก็อยู่ประมาณ ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ถ้ารวมอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์คือแบตด้วยแบตเตอรี่ตัวนี้อันนี้มันเป็นแบตเตอรี่เจลนะครับไม่ต้องเติมน้ำกลั่น อันนี้แบตเตอรี่เก่าผม ผมไม่ได้ใช้ผมก็เลยเอามาฟื้นฟูฟื้นฟูตอนนี้ก็ใช้งานได้ละ ก็เก็บไฟอยู่ละ ก็คือเราไม่ต้องไปเติมคอยเติมน้ำกลั่นมันนะครับ อ๋ออันนี้มันยี่สิบแอมป์นะไม่ใช่สามสิบแอมป์ อันนี้แบตเตอรี่ยี่สิบแอมป์นะครับไม่ใช่สามสิบผมบอกผิด นี่ไง สิบสอง ยี่สิบแอมป์ พัดลมตัวนี้กินไฟอยู่ที่สิบห้าวัตต์นะครับ พัดลม ดี ซี สิบห้าวัตต์ แล้วก็ไฟนี้กินสิบวัตต์สิบวัตต์แล้วประมาณสักถ้าเรานอนสามทุ่มแล้วก็ปิดแล้วครับก็เหลือแต่ว่าเปิดพัดลมพัดลมก็เปิดได้ยันเช้านั่นแหละ แล้วเดี๋ยวไปติดตั้งเสร็จอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ